โครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและภาคเอกชน เป็นหนึ่งในโครงการของกรมการจัดหางานที่มีวัตถุประสงค์ให้ผู้ที่จบการศึกษาใหม่ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการจ้างงาน ช่วยให้มีงานทำ มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ลดปัญหาการว่างงาน และนายจ้าง หรือเจ้าของสถานประกอบการสามารถดำเนินการประกอบธุรกิจต่อไปได้ ทำให้มีรายได้ และจ่ายกลับไปเป็นภาษีให้กับรัฐ รวมทั้งเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศให้ดียิ่งขึ้น ส่วนใครบ้างที่มีคุณสมบัติสามารถเข้าร่วมโครงการได้ ในส่วนของนายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการ ต้องอยู่ในระบบประกันสังคม และมีเงื่อนไขเลิกจ้างลูกจ้างเดิมไม่เกิน 15% ภายในระยะเวลา 1 ปี ในส่วนของนักศึกษาที่จบใหม่จะต้องมีสัญชาติไทย อายุไม่เกิน 25 ปี หรืออายุเกิน 25 ปี ต้องสำเร็จการศึกษาปี 2562 ถึง 2563 และรับเงินผ่านบัญชีของธนาคารกรุงไทย โดยจะมีการสนับสนุนการจ้างงานผู้จบการศึกษาใหม่ใน 3 กลุ่มได้แก่ วุฒิปริญญาตรี วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือเทียบเท่า วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือม.6 โดยจะเป็นการดำเนินงานหลายส่วนควบคู่กัน ประกอบด้วย มาตรการการจ่ายเงินอุดหนุนสมทบเงินเดือนค่าจ้างแรงงานใหม่ให้กับเด็กจบใหม่ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม โดยรัฐจะช่วยจ่ายเงินสมทบให้กับนายจ้าง เป็นระยะเวลา 1 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ตั้งเป้าหมายจ้างงานผู้จบการศึกษาใหม่ทั่วประเทศจำนวน 260,000 คน ซึ่งรัฐจะสนับสนุนเงินค่าจ้าง 50% ของเงินเดือนตามวุฒิการศึกษา แต่ไม่เกิน 7,500 บาท เป็นระยะเวลาไม่เกิน 12 เดือน เอาละค่ะ พูดมาถึงตรงนี้แล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่าเราสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้จากช่องทางไหนกันบ้าง ช่องทางแรก เข้าผ่านเว็บไซต์จ้างงานเด็กจบใหม่ .com หรือเข้าผ่านโมบายแอปพลิเคชัน โดยการดาวน์โหลดโมบายแอปจ้างงานเด็กจบใหม่ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการใช้งาน และรักษาระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing ได้อีกด้วย เป็นยังไงคะ ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้ว เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ